สวัสดีครับชาว yulgang โยกวยทั้งหลาย วันนี้เราก็กลับมาเจอการตีบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาตีบวกอุปกรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น สิบสี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะน้อง แต่รอบนี้พี่พัฒนาสอง พี่พร้อมที่จะขึ้นอาวุธแท้แล้ว แต่มันจะติด สิบสี่ อีกไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ตอนแรกผมก็กะจะไม่ทำนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะ ผมกะจะไปทำอีกที หนึ่งร้อยสามสิบ เลย แต่ผมไปเห็นนี่มาไง ช่องคุณแม็กอะ ตีบวกสิบแปด โคตรดุ ผมก็เลยมีไฟ แต่นั่นเขาตีสิบแปด เราเด็กน้อย สิบสี่ พอแล้ว มา อย่าไปพูดเยอะ เอาเลยดีกว่า เอาเลยดีกว่า มี แปดสิบ ใบนะ ผมยัดไปก่อนเลย เขาใช้ยันห้าตีขึ้นยันสิบแปดอะ
Oh my god!
เช็คก่อน เช็คก่อนว่าใช่หรือเปล่า ใช่นะ ใช่นะ ใช่แล้วก็ อืม มันเตือนเหมือนเดิมเลย เตือนเหมือนเดิมเลยว่าคิดดีๆ แต่กูตกตกลง โอ้ย ถือว่ายัง ยังไม่แย่นะ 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 เรายังไม่แย่นะ เรายังไม่แย่นะ ยังไม่เท่าไหร่นะ คุณดู ไม่แย่ ไม่แย่ ไปต่อ ไปต่อ ใจอย่าเสีย ใจอย่าเสีย หรือว่าเราต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคลิก ไม่ค่อยๆคลิก คลิกคลิกอะ ไม่ได้หัวเราะนะ คลิกคลิก โอ้ ใจเย็นไม่ได้แล้วอะดิ โอ้ย สูตรนี้มันใช้ไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ตีก่อน เปลี่ยนที่ตีก่อน ที่ตีก่อน เปลี่ยนที่ตีก่อน โอ้ย เฮ้ย มันจะสิบใบแล้วเนี่ย มันจะไม่สิบสามให้เลยเออ เฮ้ย เหี้ย พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สิบใบแล้วนะ สิบใบแล้วนะ เฮ้ย พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ แต่ว่าสำนักมันไม่ใช่วะ สำนักมันไม่ใช่ทางออกอะ เฮ้ย แต่มันเป็นสำนักที่เรารักไง มันต้องเป็นทางออกเสมอดิ เออ ใจจะเสียก็พอแล้ว ใจจะเสีย ใจจะเสีย นี่ผมไม่กดยันเลย ไม่กดยันเลย ไม่มาเตือนอะไร ไร้สาระ ไร้สาระ ไร้สาระน่ะ ไร้สาระหน้าไร้สาระ เฮ้ยมันวันตีบวกจริงมะเนี่ยน้อง ไอ้เหี้ย จี เอ็ม รวมเซิร์ฟก็ไม่รวม มันจะมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย แม่งไอ้เอาเอาสิบสักครั้งแล้วกัน เฮ้ยสิบมาสิบมา สิบมาสิบมาแล้วมัน โอ้ย มันหลอกให้เราดีใจว่ะ ไปต่อเลยไปต่อเลยอย่าลีลา เอายี่สิบสักใบนะยี่สิบสักใบ ยี่สิบมาแล้วยี่สิบมาแล้วหนึ่งใบ อีกทีเดียวนะเราขออีกทีเดียวนะ โอ้โห พี่ว่าไม่ใช่แล้วว่ะ แบบห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันผมว่ามันแปลกๆแล้วแม่งไม่ติดเลย ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้นให้เลยว่ะ น้องทำไงดีวะเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นให้เลยคืออะไร ไม่ใช่คืออะไรเนี่ยแปลกๆละ แปลกๆละแปลกๆละหรือว่าคนมันเยอะไปวะมันดูดดวงเออเฮ้ยพวกคุณดูดดวงผมมะเนี่ยเนี่ยพวกคุณดูดดวงผมมะเนี่ย ผมไปที่อื่นดีกว่า อยู่ไม่ได้ละตรงนี้มันดูดดวงว่ะ เฮ้ยทำไมคนมันพุ่งพล่านอย่างเงี้ย เอาคุยเนี่ยเอาคุยอาตีหิตเนี่ย พุ่งพล่านเกินไปที่อื่นนี่นะนู่นไปที่สอง มันมาอยู่กับเจ๊ด้วยเจ๊เนี่ยเจ๊หลิวซี่เนี่ย ชื่อเหี้ยใครตั้งเนี่ย อย่าลนอย่าลนอย่าลนลานอย่าลนลานนะ อย่าลนลานนะ ห้าสิบใบสุดท้าย โอ้โหแม่งเริ่มแปลกๆแล้วว่ะน้อง เออมาหน่อยมาหน่อย สิบสามแล้วสิบสามแล้ว โอ้โห มันขึ้นยากจังวะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะไม่มาให้เลยเลย มันตียากขนาดนี้เลยเหรอน้องๆ โอ้โห ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนี่ย เริ่มผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ ผมใจใจเริ่มไม่ดีแล้วนะ ใจเริ่มไม่ดีแล้วนะ เนี่ยผมใจเริ่มเสียแล้ววะ เฮ้ยใจเสียจริงเนี่ยใจเสียจริงเนี่ย ลองลองลองให้เงินเขาหน่อยเผื่อมันจะติด เฮ้ยไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลย เออสามานไม่มีคนนี่แหละ นี่แหละ อุ้ยมันเลยครึ่งทางแล้วนะ โอ้ติดให้ผมหน่อยเถอะ เหลือสามสิบใบแล้วครับคุณผู้ชม ทำไงดีเนี่ย โอ้ย หรือว่าจานกงจานกงเรา ตีบวกดูดดวงไปหมดแล้วเออดูดิ ทิปโผล่ทั้งตัวแล้วดูดดวงไปหมดปะเนี่ยจานจานแบ่งให้ผมหน่อยนะ ต้องแบ่งให้ผมหน่อยนะ ดวงอ่ะ ต้องแบ่งให้ผมหน่อยนะ โอ้ยหนักเอียดเลย มายันสามสิบเปอร์บวกเงิน ไปโอ้ยเราพบภารกิจสิบสี่เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยต้องให้ติปว่ะต้องให้ติปเวอร์ ไอ้เหี้ยหรือว่าพักสามานวะหรือว่าอาธรรมมันยิ่งใหญ่วะน้องๆไอ้เหี้ยหรือว่าเราจะไปอาธรรมวะ อาธรรมคุยอะไรเอาออกจากที่นี่กูหวดก่อนหวดไม่ได้ด้วยไปดีกว่า
มึงเอาไป โคตร happy เลยว่ะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า